ทำไม ลูกจะนอนก็จะไป ปนอัวลูกทำไม เหนียวจะนอน เหนียวจะนอนเหนียวจะนอนครับแม่ <laughs> โอ้ยเหนียวจะนอนโอ้ย <laughs> อ่ะอ่ะ ไม่เล่นไม่เล่นจะนอน อืออือโอ้ยเออ
โอ้ยมาเล่นน้ำแม่เนี่ยมาเล่นน้ำแม่เนี่ยเร็วเร็วโอ้ยงับหางเลยเล่นวะเล่นวะมาเล่นเลยงับหางเลย
แม่อย่าสวบผมแม่แม่อย่าสวบผมครับแม่ ผมบอกว่าผมจะนอนครับแม่ อย่าสวบอย่าสวบครับแม่ โอ้ย เอ้า
นึกว่าจะได้เล่นไม่เล่นเหรอ ไม่เล่นก็จะเดินอ้วนไปตรงอื่นก็ได้ จะเดินอ้วนไปตรงอื่นก็ได้นะ
พอแล้วแม่พอแล้วแม่ผมจะนอนแม่ผมจะนอนแม่ผมจะนอนแม่โอ้ ผมจะนอนแม่ผมจะนอนแม่ ผมจะนอนแม่
มาเล่นนะแม่ฮะนี่ดึงหางเลยมาเล่นนะแม่มาเล่นนะแม่ ลุกขึ้น ลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้น
บอกว่าผมจะนอนทำไมแม่ทำตัวน่ารำคาญแบบนี้นะ อยากโดนเหรอจะสวบให้งับงับงับเลย
มาเล่นก่อนวะ
โอ้ยรำคาญรำคาญแม่เลย โอ้ยเล่นก่อนเล่นก่อนโอ้อืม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  โอ้ยหนีดอก
อย่าไปอย่าไป
บอกว่าผมไม่เล่นผมบอกว่าผมไม่เล่น
เล่นก่อนนี่วะ
เอาเอานั่นนั่น <laughs> อย่าดึงหางโอ้ยอย่าดึงหางผมอย่าดึงหางผม ในขณะที่ครอบครัวเขาเล่นกันมันก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่หาอะไรก็ไม่รู้ หาอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ยอมยุ่งเรื่องของชาวบ้านมันก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่ไม่ยุ่งเรื่องของชาวบ้าน ตัดมาที่ภาพตรงนี้นะเขากำลังเล่นกันนะเขากำลังเล่นกันนะโอ้โอ้ อย่าแกล้งผมนะครับอย่าแกล้งผมครับอย่าแกล้งผม พี่สากพี่สากช่วยผมด้วยพี่สากพี่สากช่วยผมด้วยครับ พี่สากช่วยผมด้วยพี่สาก โอ้ยน่าเบื่อขอบ
น่าเบื่อค่ะครอบครัวนี้ค่ะน่ารำคาญค่ะสนใจเหรอค่ะเอ้า
ฮะฮะ มาช่วย บอกให้มาช่วยผมครับบอกให้มาช่วยผมครับไม่ใช่มาเล่นด้วยครับ ช่วยด้วยครับผมโดนลุมครับช่วยด้วยครับผมโดนลุมครับ ช่วยด้วยครับผมโดนลุมครับ ช่วยด้วยครับโอ้โหอ๋ออย่าทำผมอ๋ออย่าอย่าทำผมอ๋อ ย โอ้ยโอ้ยนั่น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  นี่ค่ะบ่ได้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  หยอกกันอย่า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  อย่าอย่าอย่าท่าแท้อยากเลยท่าแท้อย่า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 ใจเย็นโอ้ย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  ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย อย่าให้กันอย่าให้กันมาเล่นกันดีๆนี่ให้กันนี่นี่โอ้ มานี่ ให้กัน
ขณะที่ที่ครอบครัวเขาโวยวายกันมันก็จะมีอยู่ตัวหนึ่ง มันก็จะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เขาก็ไม่จะไม่สนใจใครเลย เออ เออ ตัดภาพไปก็ยังก็ยังทะเลาะกันอยู่ ก็ยังทะเลาะกันอยู่เออพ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 อ พอพอโอเค แม่พอเลยนะคะแม่ผมพอแล้วผมเหนื่อยผมรำคาญแม่มากเลยผมจะนอนละ ผมจะนอนละ ผมจะนอนนอนลงค่ะแม่ นอนลงเร็วๆสิได้ภาคต่อนี่ <laughs>